สวัสดีครับ มาพบกับช่างแมนบ้านปิงปองนะครับ วันนี้พามาดูดาดฟ้าของที่คลองเก้านะครับ ขนาดอยู่ที่หกคูณสามนะครับ ไว้สำหรับเป็นที่นั่งชิลนะครับ เพราะว่าข้างบนเป็นดาดฟ้าข้างล่างเป็นห้องไว้พักรับรองอะไรกันได้ ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ส่วนตรงนี้ราวกันตกแล้วก็พื้นเป็นปิงปองนะครับ ความหนาหกเซนนะครับ ด้านนี้ก็กว้างสามเมตร ด้านนี้ก็หกเมตรนะครับ เวลาปูก็ปูแนวขวางนะครับความหนาของที่นี่ใช้อยู่หกเซนนะครับหกเซนก็สบายครับรับน้ำหนักไม่มีปัญหา แข็งแรงทนทาน finishing ส่วนใหญ่ด้านบนถ้าเป็นถ้าไม่มีหลังคาก็เอาก็แนะนำเป็นปูหญ้าเทียมนะครับ เพราะว่าจะให้ความสวยงามแล้วก็การทำความสะอาดแรงต่าง แล้วก็ไม่ซับความร้อนนะครับ ไม่งั้นถ้าปูกระเบื้องก็ทำได้ แต่ว่ากระเบื้องมันจะสะสมความร้อนหน่อย เดี๋ยวมันจะแผ่ลงไปข้างล่างนะครับ ถ้ามีหลังคา ก็เดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดนะครับ บันไดก็ติดตั้งโครงเหล็กตามปกติ ไม้พื้นก็ปูไม้เชอร่าทั่วไปนะครับ ทาสีไม้ตามแต่ต้องการ ผนังปิงปองหนาสิบเซน ลายไม้นะครับ ที่นี่เป็นลายไม้ ลายไม้สักอ่อน ลายนี้จะขายดี โครงสร้างก็เป็นเหล็กนะครับ ความสูงอยู่ที่สามเมตรนะครับถ้าหลังคาถ้าด้านบนดาดฟ้าใช้เราต้องแนะนำว่าให้มี slope สักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าด้านหน้าสามเมตร ด้านปลายก็จะอยู่ประมาณสักสองเมตรหกสิบมาเนี่ยนะครับ เพื่อให้น้ำไหลลงตอนฝนตกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นปิงปองนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานแล้วก็ปูหญ้าเทียม หลังนี้ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ยังเก็บงานอะไรยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ที่นี่ก็จะไปใช้พื้นหนาหกเซนเหมือนกันนะครับ พื้นและดาดฟ้าหนาหกเซนทั้งคู่ ผนังหนาสิบเซนนะครับ โครงเหล็กด้านในนะครับ เราก็ใช้ขนาดสี่คูณสี่นะครับ ตัวซอยก็สี่คูณสองสบายๆนะครับ ระยะห่างสแปนก็อยู่ครึ่งหนึ่งก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ สบายๆ รับน้ำหนักนะครับ นี่ก็ ช่างกำลังอยู่ในขั้นตอนปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ ติดตั้งสุขภัณฑ์ห้องน้ำอะไรต่างๆนะครับ ก็เหลือเก็บงานแล้วก็ติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับ ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ การยึดผนังอะไรต่างๆก็สามารถทำได้เลย แอร์เดี๋ยวตอนติดตั้งก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่า มันแขวนได้ไหมนะมีคำถามมาบ่อย ตัวอย่างที่โรงงานก็มีนะครับ ที่สี่คิ้ว แวะไปดูกันได้
แนะนำสินค้าเลย
ที่นี่ก็อยู่ที่คลองเก้า ลูกค้าชอบถามกันมาเยอะว่า มีงบ ประมาณ สามแสน ทำได้ไหม ทำได้ครับ เพราะหลังนี้ ค่าของและค่าแรงรวมกันไม่ถึง สามแสน นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ที่นี่เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ในการอ้างอิงราคานะครับ แล้วก็ ลูกค้าสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับ ช่างแมนยินดี รับก่อสร้างนะครับ หรือว่าโทรมาปรึกษากันก็ได้ ยินดีให้คำแนะนำครับ